มีข่าวดีสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวกลุ่มชาวนานะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีโครงการใหม่จากรัฐบาลออกมาโครงการสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอันนี้คือชื่อทางการนะครับแต่ว่าหลายคนก็เรียกกันติดปากว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั่นแหละนะครับเพื่อจุดประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนากว่า 4,600,000 ครัวเรือนทั่วประเทศวงเงินเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านบาทเกือบ 30,000 ด้วยกันนะครับคาดว่าจะเริ่มโครงการได้ก็คือ 15 กรกฎาคมนี้ลองมาฟังความเห็นจากพี่น้องชาวนากันหน่อยครับเขาว่าคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับชาวนาที่จังหวัดนครสวรรค์ครับใช้เครื่องพ่นปุ๋ยกระจายเมล็ดปุ๋ยให้ทั่วผืนนาเพื่อหวังจะให้ต้นข้าวได้รับปุ๋ยกันทั่วถึงนะครับคุ้มกับเงินหลักหมื่นที่ลงทุนไปในการซื้อปุ๋ยมาบำรุงผลผลิต ชาวนาบอกว่าทำนา 60 ไร่ใน 1 ฤดูกาลปลูกก็ต้องใช้ปุ๋ยให้ต้นข้าวเนี่ย3 ครั้งเป็นเงิน 60,000 ถึง 90,000 บาทก็เลยเห็นด้วยกับโครงการสนับสนุนปุ๋ยคนละครึ่งเพื่อเป็นการลดต้นทุนครับ
ใส่ตอน20 วัน
อ่า
45 วันแล้วก็ไปใส่60 วันอีกครั้ง ใช่
ซึ่งปีนึงใช้เงินเยอะ
เยอะ ก็ได้เงินตัวนี้มาช่วยมันก็แบ่งเบาภาระไปได้เยอะ ค่าใช้จ่ายของชาวนานะ
ครับ
ไปได้เยอะ ผมก็เห็นด้วยแหละ
ข้าวพันธุ์กข47 47 อายุ 40 วันเนี่ยจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอีกครั้งในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับชาวนาคนนี้เขาบอกว่าต้องชะลอการซื้อปุ๋ยออกไปก่อนหลังจากทราบว่ารัฐบาลมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งและต้องการให้รัฐบาลเร่งโครงการนี้เลยเพื่อให้ทันกับการใส่ปุ๋ยในรอบต่อไป แต่ชาวนาบางคนเขามองว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ช่วยลดต้นทุนอาจจะได้ไม่มากนะครับถ้าเทียบกับโครงการเดิมที่ไร่ละ 1,000 บาทแล้วก็กังวลว่ามันอาจจะยุ่งยากเพราะว่าอาจจะต้องมีการซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันเนี่ยครับ
ผมว่าโครงการเดิมจะดีกว่าครับเพราะมันไปใช้จ่ายได้หลายอย่าง เพราะอันนี้มันได้แค่ปุ๋ยอย่างเดียวถ้าโครงการเดิมเราจะไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมัน สารพัดอย่างที่เราจะต้องจ่าย มันจะดีกว่านี้
ประมาณสัก2 อาทิตย์หรือ15 วันเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยแล้ว
ค่ะ ถ้าไม่ทันน่ะค่ะ
ไม่ทันป้าก็ต้องลงทุนเองอ่ะต้องซื้ออ่ะ
ค่ะ
ต้องซื้อเต็มที่เพราะรุ่นนี้มันใช้
ค่ะ
ต้องลุ้นกันเต็มที่แล้วเพราะจะหมดเวลา
ทีนี้ฟังความเห็นจากชาวนาไปแล้วลองฟังความเห็นจากร้านขายปุ๋ยกันบ้างนะครับบางแห่งก็เงียบเหงานะครับเจ้าของร้านระบุว่าช่วงนี้มีชาวนามาซื้อปุ๋ยน้อยก็เชื่อว่าน่าจะมาจากโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่ทำให้ชาวนาชะลอการซื้อครับ
ก็อยากให้นโยบายมันออกมาชัดเจนให้เขาได้ใช้ประโยชน์จริงๆกับนโยบายนี้นะคะถ้ารัฐบาลเขาจะทำผ่าน โดยปกติ รัฐบาลทำอะไรจะผ่านแอปพลิเคชันคุณต้องให้ความรู้ในการใช้แอปพลิเคชันกับชาวนาให้เยอะคือมันเขาจะได้ไม่เสียประโยชน์และการกระจายสินค้าต้องไม่กระจุกอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพื่อเอื้อประโยชน์นะคะพี่ว่าถ้ารัฐบาลทำก็ต้องให้โอกาสร้านค้าในการกระจายสินค้าบ้างเพราะว่าหนึ่งร้านค้าคุ้นเคยกับสถานที่คุ้นเคยกับลูกค้าสามารถให้บริการสามารถให้คำแนะนำได้ในสูตรปุ๋ยต่างๆหรือสามารถไปส่งให้ลูกค้าได้ถึงที่ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นความเคลื่อนไหวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มีการเห็นชอบในหลักการโครงการปุ๋ยคนละครึ่งตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอนะครับเพื่อช่วยเหลือเรื่องของค่าปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2567 และ 2568 นะครับ 4,600,000 ครัวเรือนด้วยกันครัวเรือนละไม่เกิน500 บาทต่อไร่จำนวนไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าไม่เกิน 10,000 บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงภายใต้กรอบวงเงินก็ 29,980 ล้านบาทนะครับ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถเลือกรับการสนับสนุนปุ๋ยสำหรับนาข้าวที่ขึ้นทะเบียนจำนวน 16 รายการครับก็มีทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ชีวพันธุ์โดยให้ธกส.เป็นผู้สำรองจ่ายเงินโดยรัฐบาลจะจัดสรรงบชดเชยซึ่งโครงการนี้จะสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายของภาครัฐที่เคยจ่ายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทได้ปีละ 24,320 ล้านบาทจากเดิมที่ต้องใช้ปีละ 54,300 ล้านบาทนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวก็บอกนะครับว่ากรมการข้าวจะเชิญผู้ผลิตปุ๋ยสหกรณ์อีกกว่า 1,000 แห่งเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นจุดกระจายปุ๋ยให้กับเกษตรกร โดยยืนยันนะครับว่าโครงการนี้เกษตรกรลดต้นทุนได้จริงครับแล้วก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้ค้าปุ๋ย สำหรับราคาปุ๋ยที่จำหน่ายผ่านโครงการนี้จะต้องไม่สูงกว่าท้องตลาดครับ แล้วก็จะเปิดกว้างสำหรับผู้ผลิตทุกรายที่ผ่านการขึ้นทะเบียนและได้รับการรับรองเข้าร่วมโครงการได้ แต่ว่าปุ๋ยที่จำหน่ายก็จะต้องราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วนการซื้อขายปุ๋ยก็จะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันธกส.ครับเพื่อให้ง่ายและก็โปร่งใสโดยจะไม่จ่ายเป็นเงินสดนะครับส่วนเกษตรกรก็จะจ่ายครึ่งหนึ่งเดี๋ยวธกส.จะจ่ายให้อีกครึ่งหนึ่งครับ เบื้องต้นก็ประเมินว่าความต้องการในการใช้ปุ๋ยการปลูกข้าวเนี่ยจะอยู่ที่ 2.9 ล้านตันจากความต้องการใช้ทั่วประเทศอยู่ที่ 5 ล้านตันครับ ขณะที่นายนพดลมั่นศักดิ์ผู้จัดการมูลนิธิการจัดการความรู้และเครือข่ายโรงเรียนชาวนาจังหวัดนครสวรรค์ก็บอกนะครับ แม้การสนับสนุนปุ๋ยจะเป็นการช่วยเหลือชาวนา แต่ก็ตั้งข้อสังเกตถึงปัญหาการผูกขาดหรือว่าเอื้อประโยชน์แก่ผู้ประกอบการ รวมไปถึงปัญหาปุ๋ยปลอมปุ๋ยด้อยคุณภาพ พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าจริงๆทุกโครงการก็มีข้อดีและข้อเสีย แต่ต้องเกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีข้อเสนอของเกษตรกรมากมายที่ไม่ใช่ปุ๋ย แต่เป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ปัจจัยการผลิต หรือองค์ความรู้และรัฐที่มองถึงความยั่งยืนของตัวเกษตรกรเองด้วยนะครับ ขณะที่ศาสตราจารย์ชนาการเทลโบพรมอุทัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวล้านนา คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็แสดงความกังวลถึงขั้นตอนของโครงการที่ชาวนาบางส่วน ก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงนะครับ เพราะว่ามีการดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันของธกส.ในการเลือกสูตรปุ๋ยและเลือกร้านค้าที่ร่วมโครงการ ซึ่งหากร้านค้ามีน้อยก็อาจจะทำให้ชาวนาต้องมีภาระค่าขนส่งที่สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ โครงการนี้ชาวนาก็บอกว่าจริงๆก็คือช่วยได้แหละถ้าสามารถเข้าถึงได้นะคะ แต่ว่าบางคนก็มีความกังวลว่าถ้าหากว่าใช้แอปพลิเคชันเนี่ยก็อาจจะไม่ทั่วถึงแล้วก็ชาวนาเนี่ยบอกว่าถ้าต้องใช้แอปพลิเคชัน
ครับ
ถ้าเป็นชาวนาที่สูงอายุเนี่ยก็อาจจะต้องมาคิดทบทวนแล้วก็อาจจะต้องพึ่งพาให้คนอื่นมาช่วยนะคะ